แต่อาจจะเปียกเล็กน้อย ออก มาแล้
กูจะคุ้มไหมเนี่ยถ้าอยู่พิจิตรฝนไม่ตกแต่เขาบอกแซะแซะแซะมานนทบุรีถ้าเกิดไข้หวัดสายใหญ่พันเอไปแล้วกูตายแน่ต่างคนต่างพายก็มาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงขวัญใจโพหักร่องน้ำเงินจะพ่อทองคำเทพชโลธรเอาลวยอีน้องพรอีน้องพรลูกพ่ออยู่ร่องน้ำเงินพายบทพายเบียดกับขวัญใจโพหักร่องน้ำแดงพายพี่ขยี้กันมาต่างคนต่างพายไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยเว้ยไม่รู้ว่าใครจริงๆ
ว
ดูสิว่าไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่ขวัญใจโพหักขวัญใจโพหักร่องน้ำแดงว่ายังไงสู้กับเจ้าแม่ทองคำเทพชโลธรเจ้าแม่ทองคำเทพชโลธรร่องน้ำน้ำเงินต่างคนต่างพายต่างคนต่างบทต่างเบียดต่างคนต่างสู้กันมาสู้กันมาดูที่ว่าระยะท้ายๆใครนำใคร
ใครจะดีฝากใครตาพายอย่างนี้บอกเทพชโรธรเอาไว้ต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างมีขวัญใจโพหักเรือจากจังหวัดราชบุรีทำได้หรือไม่ได้ตาพายสเต็ปนี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ถ้าพายกันอย่างนี้มองไกลๆเอาลุยไหนระยะสุดท้ายไล่กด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 เอาลุยไหนนะขวัญใจโพหักขวัญใจโพหักมาดีกว่าขวัญใจโพหักดีขวัญใจโพหักดีขวัญใจโพหักดีนี่นี่นี่แล้วก็ปล่อยเรือค่อยๆไหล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 หัวเรือโขนเรือสุดยอดไหลเข้าเส้นชัยขออภัยพี่แวว ชื่อขวัญใจโพหักนั้นดูสังเกตง่ายๆครับเรือโขนจะหักครับ